ก็คือว่าพระอาจารย์มีความตั้งใจนะ ในการสร้างคนให้เป็นคนสร้างพระให้เป็นพระ นะ เราทำอย่างไรเนี่ยเราต้องดูดูตัวเราดูตัวเราว่าเรานั้นควรประพฤติปฏิบัติอย่างไร
ครับ
สมกับที่ พ่อแม่กราบเราเราเป็นพระนะอันดับแรก
ครับ
พอเรามาบวชเนี่ย นะพอเรามาบวชพ่อแม่ต้องกราบเราต้องกราบเราใช่ไหม ผู้สูงอายุต้องกราบเรา แล้วเราควร สมควรที่ให้พ่อแม่กราบเราไหมเราต้องดูตัวเราว่าเราเป็นพระจริงไหม
ครับ
นี่สิ่งสำคัญที่สุด อาตมาก็ยึดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเดินตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่แล้ว นี่อันนี้คือคือหลักสำคัญ นะเราฉันข้าวโยมทุกวัน นี่สิ่งสำคัญ อ่าโยม วันหนึ่ง นะ โยมตักบาตรสิบท่านสิบคน คนหนึ่งตั้งสามนาที ใช่ไหมแล้วสิบคนกี่ทัพพีสามสิบทัพพี ถ้ามากกว่านั้นล่ะ นะ อาทิตย์หนึ่งเท่าไหร่เดือนหนึ่งเท่าไหร่แล้วสิบเอ็ดปีเท่าไหร่ เนี่ยเราต้องนึกถึงคุณของญาติโยมที่เขา ทำบุญตักบาตรกับเราเราต้องเป็นพระจริงๆนะใครที่ได้มาสัมผัสกับอาตมาเขา ย่อมรู้อยู่แล้วโยมว่า อาตมาปฏิบัติอย่างไรนี่สิ่งสำคัญอาตมาตื่นดึก นอนดึกตื่นเช้าอย่างเงี้ย เดินตามพระแม่ครูบาอาจารย์ตลอดทุกย่างก้าวไม่ไม่มีการเผลอนะทุกวันก็ยังทำ นะทุกวันก็ยังทำนี่คือการสร้างพระให้เป็นพระ ถ้าพระรูปไหน
อืม
ซื้อหวยนิมนต์ออกจากวัด นะอันดับแรกพระที่เอาอาหารไปฉันในกุฏินิมนต์ออกจากวัด นะพระสะสมข้าวของส่งสังฆทานนิมนต์ออกจากวัด แม้กระทั่งน้ำชากาแฟก็ เอาไปฉันในกุฏิก็นิมนต์ออกจากวัดเลย
อืม ครับ
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ว่าเราควร เลี้ยงง่าย นะเลี้ยงง่ายกับญาติโยมคือเราต้องมาฉันที่รวมกัน
ครับ
นี่คือคือหัวหัวใจหลักของอาตมา ถ้าเรา คุมตรงนี้ได้โยม นะถ้าเราคุมตรงนี้ได้เนี่ย วัดเราจะเรียบร้อย วัดทุกวัดก็จะเรียบร้อย อันนี้คือการ การสร้างพระให้เป็นพระ เนี่ยไม่ใช่ว่าเข้ามาปุ๊บบวชง่ายนะอาตมาต้องฝึก ฝึกยังไงโยมฝึกในการ นะ ในการท่องฐานฐานนาคก่อนแล้วค่อยไปบวช
อืม ครับ
นะ ฝึกในการนุ่งห่มให้เรียบร้อย
ครับ
ในการอุปัฏฐาก ในการล้างบาตรฝึกทุกอย่าง ก่อนที่จะเป็นพระ ถ้าฝึกไม่ผ่านอาตมาไม่บวชให้ นี่คือหัวใจหลักของอาตมาคือ
อืม
เวลาบวชมาเสร็จปุ๊บ นะ คุมจีวรเองได้ นุ่งสบงเองได้คือเรียบร้อยหมดทุกอย่าง นี่ออกจากโบสถ์ก็เรียบร้อยทุกอย่าง
ครับ
กิริยาจริยวัตรงดงาม นะเป็นอย่างนั้นโยมนี่คือการสร้างพระ
ครับ
นะ อาตมาพยายามฝึก อบรมธรรมะ นะสอนธรรมะกับพระภิกษุสงฆ์ทุกรูป
ครับ
นะ บุคคลที่จะมาบวชเราต้องอบรมสั่งสอน ในในการฝึกข้อวัดยังไง ตื่นยังไง นะ แล้วก็ปฏิบัติยังไงกับครูบาอาจารย์เนี่ย หัวใจหลักของอาตมาคืออะไรรู้ไหม คนที่จะอุปถากครูบาอาจารย์เนี่ยนะ เอาช่วงตื่นนอนเลย อย่างอาตมาตื่น ตื่นตีสองเนี่ยแต่ยังไม่ออกมา อาตมาจะ ตื่นมาออกจะออกมา ทำความมานั่งภาวนาตีสามแต่ลูกศิษย์เขาจะตื่นตีสองกัน ตื่นตีสอง มาเช็ดพระประธานทุกวันปัดกวาดเช็ดถูศาลาให้เรียบร้อยปูอาสนะให้เรียบร้อย
ครับ
นะ ก็ปฏิบัตินี้ทุกวันพอหลังจากนั้นก็นั่งภาวนา นะนั่งภาวนาถึงตีสี่ พอภาวนาถึงตีสี่ปุ๊บนะ แล้วก็จากหลังจากนั้นก็สวดมนต์ไหว้พระภาวนา พอสวดมนต์ไหว้พระภาวนาเสร็จใช่ไหม อ่าสว่างแล้ว เราก็จับไม้กวาด กวาดลานวัดตอนเช้าก่อนจะออกรับบิณฑบาตทุกวัน
อ๋อ
นะออกทุกวันทีนี้ พอหลังจากนั้นพอกลับมาจากวัดพอกลับมาจากบิณฑบาตเสร็จ เรามานะ เตรียมสถานที่นะ บางท่านก็เตรียมน้ำ ไว้หลังเท้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะก่อนจะขึ้นศาลา พอเวลาฉันเนี่ย ครูบาอาจารย์ยังไม่ฉัน ลูกศิษย์ก็ยังไม่ฉัน พระภิกษุสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้พร ในการพิจารณาอาหารเนี่ยถ้า ครูบาอาจารย์หรือ นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังไม่ได้ขบฉันลูกศิษย์ก็ไม่กล้าฉัน ครูบาอาจารย์ฉันเสร็จปุ๊บเราก็ต้องฉัน ฉันตาม นะพอหลักฉันเสร็จปุ๊บครูบาอาจารย์ฉันเสร็จ ยังยังไม่เสร็จแต่ลูกศิษย์นั้นต้องฉันเสร็จก่อนครูบาอาจารย์ จะเป็นอย่างนั้น เวลาตกกลางคืนมาก็ นะ นอนหลังครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นอนก่อนลูกศิษย์นอนทีหลัง คือหัวใจหลักหนึ่งอันดับแรกต้องตื่นก่อนครูบาอาจารย์ ฉันหลังครูบาอาจารย์ นะฉันเสร็จก่อนครูบาอาจารย์ นอนหลังครูบาอาจารย์ ถ้าพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปปฏิบัติอย่างนี้ได้ มีความเจริญในธรรม อาตมาสอนลูกศิษย์ลักษณะอย่างนี้ทุกๆรูปรูปไหนอยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่นิมนต์ไปที่อื่น ที่นี่รับพระปฏิบัติอย่างเดียวล้วนๆนี่คือหัวใจหลักของอาตมา นี่อาตมาเดินตามคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อันนี้คือหัวหัวใจหลักของอาตมาเพราะอาตมาโดนฝึกมาตั้งแต่เป็นเณรน้อย
อ๋อ
อ่าอาตมาก็มีความ สงสัยเหมือนกันแต่ก่อนเป็นเณร ทำไมต้องให้เราตื่นมาเที่ยงคืน
อ๋อ ครับ
เราก็เหนื่อย
ครับ
อุปถากทั้งวี่ทั้งวันเราก็เหนื่อยสรุปแล้วพอเราได้มาเป็นเจ้าอาวาส เป็นพ่อแม่เป็นครูบาอาจารย์ เราเข้าใจ เราต้องขอบคุณ ครูบาอาจารย์อย่างมากที่ได้อบรมสั่งสอนตั้งแต่เป็นเณรน้อย นะตั้งแต่เป็นเณรน้อยปีสี่สี่ อ่าเราก็ได้มา ศึกษาขึ้นมาเรื่อยโอ้เราเข้าใจในหลักธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มอบให้เต็มที่ อันนี้คือการ สอนพระให้เป็นพระ รู้จักคุณของครูบาอาจารย์รู้จักคุณข้าวคุณน้ำของญาติโยม นะนี่แหละ คือ เราเป็นพระจริงๆ พ่อแม่กราบเราก็ไม่บาป
อืม
ผู้สูงอายุกราบเราก็ไม่บาป
ครับ
อันนี้คือหลัก หลักของการพระสร้างพระให้เป็นพระ
ครับ
เนี่ยทีนี้โยมอ่ะ สอนสอนโยมให้เป็นโยม นะโดยหลักหลักแท้ก็คือ ทานศีลภาวนานี่สำคัญ ทานเราให้อย่างไร ศีลควรรักษาอย่างไรภาวนาควรปฏิบัติอย่างไร อาตมาสอน ทุกวันทุกวันสรุปแล้วคือสติตัวเดียว ถ้าเรามีสติด้วยการให้ทานมันก็เป็นบุญมีสติในการรักษาศีลมันก็เป็นบุญมีสติในการประพฤติปฏิบัติภาวนาก็เป็นบุญ เอาง่ายๆคือสติตัวเดียวไม่มีหลายตัว นี่คือสติตัวเดียวทั้งนั้นเลยที่ครองใจเรา เนี่ยคือการสอนญาติโยมทุก ทุกวัน
ครับ
อ่าก่อนที่จะฉันตมาสอนโยมทุกวันเลยลักษณะอย่างเงี้ย นี่คือการประพฤติปฏิบัติให้ สอนสอนคนให้เป็นคนจริงๆ
ครับ
นะสอนให้คนรู้จักให้ความรัก อ่าซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันเปิดจิตใจให้กว้างขวาง ใครมาก็ต้องยกมือไหว้ นะมีการสำรวมระวังนะทุกอย่าง นะต่อมาอันนี้คือการสอนสอนญาติโยมใครที่เข้ามาวัดจะมียศสูงขนาดไหน นะเอายศแขวนแขวนไว้หน้าเมรุเลย มาแบบธรรมดาปกติ อันนี้คือตมาอย่าเอายศเข้าวัด นะ ใครที่เข้ามาวัดนี้ไม่มียศ ไม่มียศทั้งนั้นคนเท่าเทียมกันหมด อาตมาสอนญาติโยมว่าใครที่เข้ามาวัดป่าสมานมิตรนั้น เราควร คิดเสมอว่าเขาเป็นพี่น้องเรา ถ้าเราคิดว่าเขาเป็นพี่น้องเราจิตใจเรามันกว้างขวางจิตใจเรามันดีโอ้คนนี้เป็นพี่น้องเรา เราเหมือนกับเราเป็นพี่น้องเราเนี่ย เรามีอะไรดีๆก็ให้พี่น้องเรา
ครับ
อ่าเหมือนเราเหมือนเรามีพี่มีน้องอยู่ในบ้าน
ครับ
ใช่ไหมอ่าเหมือนเรามีพี่มีน้องอยู่ในบ้าน เราก็ นะรักพี่รักน้อง อย่างคนที่เข้ามาก็เหมือนพี่น้องกันทั้งนั้นเลย แต่มาสอนลูกศิษย์แล้วก็สอนญาติโยมคนทุกคนที่เข้ามาในวัดนี่สิ่งสำคัญ แต่มาเห็นญาติโยมที่เข้ามาแล้วก็มีความสุขแล้วก็มี มีความสุขความเอิบอิ่มปิติสุขทางจิตใจเยอะ ใครเข้ามาแล้วเขาก็ชอบ
ครับ
หนึ่งเขาว่า ชอบในคำพูดของพระอาจารย์
ครับ
ตรงไปตรงมาเออเราไม่ได้ง้อว่าคุณนั้นมีทรัพย์มากนะเราต้องไปเอาใจเขาไม่เอาถ้ามีทรัพย์มาก นะถ้ามีทรัพย์มากแล้วไม่เคารพในธรรมอาตมาก็ไม่เอา เห็นไหม ญาติโยมเขาหล่อเลี้ยงอาตมาทุกวันบิณฑบาตฉันทุกวันอาตมาไม่ง้อใคร
ครับ
อาตมาจะ ศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าคืออะไรท่านสอนอะไร แล้วเราปฏิบัติอย่างไรให้มันถูกต้องเราสอนยังไงให้เดินให้มันถูกทาง นี่สิ่งสำคัญ นี่คือหัวใจหลักของอาตมา สอนให้คนสอนคนให้เป็นคนสอนพระให้เป็นพระนี่คือลักษณะอย่างนี้โยม นี่ เนี่ยโยมเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจครับ
เออนี่แหละโยม อาตมาก็ได้สร้างสิ่งที่อาตมาอยากจะสร้างคือสร้างอุโบสถนะสร้างอุโบสถเนี่ยก็คือหลังเนี้ย
ครับ
ที่โยมเห็นเนี่ย
ครับ
นะอาตมาเออ เออสร้างก็คือว่าหนึ่งเราต้องสร้างสิ่งที่มีประโยชน์
ครับ
ไม่ใช่สร้างมาเพื่อบวชพระได้อย่างเดียว
ครับ
สร้างก็คือหนึ่งเราได้จัดงานปฏิบัติธรรมไปด้วยสองได้อบรมธรรมะให้กับเด็ก
ครับ ครับ
นะสามแล้วก็ ชุมชนในบริเวณเนี้ย เขาเข้ามาเขาก็มาปฏิบัติธรรมเราก็ได้อบรมธรรมะทุกเดือน
ครับ
อันนี้คือการสร้างโบสถ์ใช้ประโยชน์ได้มากมาย นะนี่สิ่งสำคัญเราไม่ได้สร้างแบบยิ่งใหญ่เหมือนเขาเราสร้างแบบเรียบง่าย เรียบง่ายแล้วก็ดูแล้วสง่างามเหมือนสายวัดป่าเรา
ครับ
แล้วก็ปีหนึ่งก็ลงอุโบสถสามัคคี เนี่ย อาตมาก็ว่าตั้งใจว่าถ้าโบสถ์เราใหญ่เราสามารถสร้าง อ่าสร้างคนกับเด็กแล้วก็เยาวชนแล้วก็คนทุกส่วนราชการมามามาประพฤติปฏิบัติอยู่ตรงเนี้ยนี่สิ่งสำคัญโยม
ครับ
นะนี่คืออาตมาตั้งใจว่า อ่าก็ขอแรงศรัทธา คนทุกคนแหละมาร่วมช่วยกัน อ่ามาสร้างมาสร้างโบสถ์หลังนี้ด้วยกันนะแล้วก็เราก็มาสร้างป่า สร้างคนให้เป็นคนจริงๆตอนนี้ก็อาตมาก็ได้ อบรมธรรมะให้กับเด็กแล้วก็เด็กเขาก็ได้มีความรู้ความเข้าใจเห็นแล้วก็ชื่นใจ เด็กหลายๆหลายๆหลายๆคนที่เข้ามา เขาก็ได้นิสัยไปด้วยเขามีการสวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนาอ่ามีพูดในการยกมือไหว้ทำตักบาตรทุกวันเห็นแล้วก็อู้ชื่นใจโยมอ่าอาตมามาร้อยคนได้สองคนก็ยังดีนี่สิ่งสำคัญ นะเอาเท่านี้แหละโยม
สาธุ
อ่า อ่า อืม